นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปะสันตจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สิวลีจะมหาเถโล สัพพะลาโภ นิลันตลัง ตะมหัง สังฆังศิลสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปะสันตจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สิวลีจะมหาเถโล สัพพะลาโภ นิลันตลัง ตะมหัง สังฆังศิลสานะมามิ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ปสิทธิลาภา ปะสันตจิตตา สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนา วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สิวลีจะมหาเถโล สัพพะลาโภ นิลันตลัง ตะมหัง สังฆังศิลสานะมามิ กัจจยานะมหาเถโลเทวะตานะลปุชิโต โสละโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะ อุตตโมโหติ โสละโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภา สัทธาสวถีภวันตุเม กัจจยานะมหาเถโลเทวะตานะลปุชิโต โสละโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะ อุตตโมโหติ โสละโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภา สัทธาสวถีภวันตุเม กัจจยานะมหาเถโรเทวะตานะลปูชิโต โสละโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังภวันตุเม ลาเพนะอุตตโมโหติ โสละโหปัจจยาทิมหิ มหาลาภังสัพพะลาภาสัทธาสวถีภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโล สัมพุทเทนะวิยากโต มาลัญจะ มาละพลัญจะโส อิธานิมหาเถโล นมัสสิตวา ปฏิทิโต อะหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถลัง ยัมยังอุปัฏฐวัง ชาตัง วิธัมเสติ อเสสโต มหาลาภังภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโล สัมพุทเทนะวิยากโต มาลัญจะ มาละพลัญจะโส อิธานิมหาเถโล นมัสสิตวา ปฏิทิโต อะหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถลัง ยัมยังอุปัฏฐวัง ชาตัง วิธัมเสติ อเสสโต มหาลาภังภวันตุเม อุปคุตโตจะมหาเถโล สัมพุทเทนะวิยากโต มาลัญจะ มาละพลัญจะโส อิธานิมหาเถโล นมัสสิตวา ปฏิทิโต อะหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถลัง ยัมยังอุปัฏฐวัง ชาตัง วิธัมเสติ อเสสโต มหาลาภังภวันตุเม